สวัสดีครับ ผมนายณพลตุ้มทอง เรียนสาขาเทคโนโลยีการผลิตชั้นปี2
สวัสดีครับ ผมนายพงศธรสุภพัฒน์ เรียนสาขาเทคโนโลยีการผลิตชั้นปีที่2ครับ
วันนี้จะมานำเสนอเครื่องอัดกระถางครับ ความสูงเครื่องอยู่ที่ 130 หน้ากว้างอยู่ที่ 50 จะมี กระบอกสูบและก็โมน มีชุดควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ ชุดควบคุม control ตู้ control แล้วก็มีปั๊มลมครับ แล้วก็มี regulator ลมครับผม ขั้นตอนที่1นะครับ เสียบปลั๊กตู้ control ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กปั๊มลม ขั้นตอนที่2นะครับเราเปิดตู้ control แล้วก็มาเปิดสวิตช์ด้านในนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ เราจะมาเปิดสวิตช์ให้เป็น on นะครับ แล้วก็จะมาดูการตั้งอุณหภูมิ แล้วก็การตั้งเวลานะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ เราจะมานำชิ้นงานลง แม่พิมพ์นะครับ ก็เราก็จะอัดนะครับ เอาเลย
ชิ้นงานที่อัดเสร็จที่ตัดเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ